สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Queen Story นะคะเรื่องราว story ต่างๆของการประกวดนางงามวงการนางงามทุกๆเวทีนะคะรวบรวมมาไว้คุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับฝน mayahotnews นะคะแล้ววันนี้ค่ะฝนมาพร้อมกับ VJ หมอคุง mayahotnews เช่นเดียวกันนะคะและที่สำคัญกับเมื่อสักครู่ได้เห็นไปแล้วนะคะ guest พิเศษของเราวันนี้ค่ะแขกรับเชิญที่มาพร้อมความสวยเป๊ะปังและมงก็มาด้วยค่ะสำหรับผู้ เรียกได้ว่าครองมงกุฎนะคะเวที Mrs. Thailand นะคะ2023 เป็น Mrs. Thailand Classic นั่นเองคุณผู้ชมค่ะเธอมาคู่วันนี้นะคะต้อนรับคุณรีน่า วัชรินทร์อนันตพงศ์ Mrs. Thailand Classic 2023 และคุณแวว ดร.นลินี ณ นครรักธรรมนะคะรองอันดับ1 Mrs. Thailand Classic 2023 ต้อนรับทั้งคู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ะ
สวยงามมาก
สวยสมมง
คุณผู้ชมบอกว่าหุยใช่คนที่เคยมารายการเราไหม
เอ
เคยมาก่อนที่จะไปเข้ากองประกวดแล้วนะคะ
อ ครับอ่ะไหนๆนะวันนี้ก็มีมงกุฎแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มแฮชแท็กให้นิดนึง
ค่ะ ค่ะ
มีมงแล้วทรงพลัง
ส่งพลังจริง
เอ อ
นะ
นะเพราะรอบที่แล้วมาเนี่ยยังไม่มีมงกุฎ
ใช่
แต่รอบนี้แล้วมีมงกุฎแล้วมันก็ต้องมีแฮชแท็กขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
ถูกต้องนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ทั้งพี่รีน่านะคะและก็พี่แววเนี่ยได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ลีน่า วัชรินทร์อนันตพงศ์ Mrs. Thailand Classic 2023 ค่ะ
พี่แววค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แววนะคะ ดร.นลินี ณ นครรักธรรมค่ะ
ได้รองอันดับหนึ่งนะคะ Mrs. Thailand Classic 2023 ต้องบอกว่ามงใหญ่และก็มงรองเข้ามาสัมภาษณ์แบบ
อ่า
Exclusive กับเราในวันนี้เลยทีเดียวนะคะอ่ะก่อนอื่นเนี่ยต้องพูดถึงสักนิดนึงเดี๋ยวจะลืมแบบบรรยากาศในวันนั้นแต่คิดว่าคงไม่ลืมนะคะวินาทีที่ได้เราได้ครอบครองมงกุฎค่ะ
ครับ อืม
เป็นยังไงบ้างคะพี่รีน่าคะถามพี่รีน่าก่อนเลย
เอาแบบก่อนวินาทีที่จะได้ไหมคะ
อ่า
เอาเลยเอาเลย
ตอนที่มา
ค่ะ
ประกาศผลรองสองอะนะคะ
อ่า
ค่ะ
ความรู้สึกพี่เลยนะ
เออ
ขอฉันขอฉัน คือรู้สึกว่าเอาสักอันกลับบ้านไปฝากลูกเออ
อ๋อ เอาตำแหน่งอะไรก็ได้
ใช่เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าการประกวดนะวันนั้นไม่ใช่ว่าเลือกมา3คนแล้วประกาศใครคนแรกคนสองคนสาม
ครับ อืม
ค่ะ
เอาตามสัญชาตญาณเราก็ไม่อยากเป็นคนแรก
อืม
ที่โดนหรอกแต่วันนั้นมันยืนกันเรียงเรียง
ยืนเรียงกันเลยใช่ไหมครับ
นี่
สักอันดีกว่าไหมคะ
อ่า
นี่นี่นี่แบบนี้
ก็เลยอยากได้ขึ้นมาว่าแบบขอสักอันก่อนนะลองสองปรากฏไม่ใช่ชื่อเราโอ้ยอดไปหนึ่งแล้วนะ
เออ เออ
เออ
เหลืออีกสองเราจะได้ไหมนะพอประกาศรองหนึ่งเป็นคุณพี่แววเอ้ยแล้วเหลือเราจะได้ไหมนะ
เออ
รู้สึกนะแล้วเสร็จแล้วก็ลุ้นบอกตรงๆนะคะว่าที่ยืนทุกท่านตรงนั้น
ค่ะ
ความสวยไม่ได้น้อยกว่ากันเลย
อืม
ถูก
โปรไฟล์ทุกคนคือดี
ค่ะ
นะคะแล้วความสามารถทุกคนคือมีพร้อมทั้งศักยภาพ แล้วเราลุ้นไหมถามว่าลุ้นแต่ว่าเราหวังเยอะไหมเราก็
ค่ะ
ไม่กล้าจะขนาดนั้น
มันก็ต้องหวังแหละ
เอาหวังมันหวัง
อืม
มันก็ต้องหวังแหละเออ
อยู่แล้วแต่แบบ โอ๊ยมันก็ยังเฮ้ยอันสุดท้ายขอเบอร์เราเถอะแล้ววินาทีที่เขาประกาศว่า
เออ ค่ะ
MT 13
เออ
โอ้
เออ
จะบอกว่า มันตกใจนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วพอมันตกใจเนี่ยถ้าเรามันไม่ได้สวยเหมือนนางงามเราก็แบบคืออารมณ์นั้นเหมือนเตะบอลเข้าโกลค่ะแบบ
เออ
อืม
อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วตอนเดินออกมาเนี่ยเราเดินออกมาอย่างนี้เลยเราจำได้ว่าเราเดินคือเราจำไม่ได้หรอกว่าเราเดินเรามาย้อนดูแล้วเราก็
อืม
แล้วคุณลูกที่ดูอยู่ข้างๆเวทีอะ
ค่ะ
อ่า
ทำไมมีไม่เก็บอารมณ์เลย
เออ
มีทำเหมือนนักบอลที่เตะลูกเข้าโกลแล้วเดินมาดีนะที่ไม่วิ่งรอบเวที
อืม
เออ
ด้วยเราบอก เราก็ตื่นเต้น
มันเป็น feel ตอนนั้นเนาะ
แล้วมันก็เป็นธรรมชาติของเราว่า
อื
yes
ม
เออ
คือความพยายามของเรามันไม่ได้ทรยศเราจริงๆ
อืม ค่ะ อ
เออฉัน
ค่ะ
ื
ทำ
อารมณ์นั้นเลย
ม
สำเร็จ
อะค่ะใช่
นะครับ
<laughs> ชอบความที่แบบว่าเนอะลูกชายก็ไปนั่งลุ้นด้วยเนาะแต่ความตื่นเต้นไง
นะ
คือลูกชายอายนิดนึงว่าแม่แบบไม่สวยแม่เดินออกมาแม่ไม่
เออ
คีปลุกเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบผลว่าในมุมมองของผมก็ดู real ดูแบบธรรมชาติดีว่าเฮ้ยนี่มันลุคของฉันมันจะดูแบบว่าเราแบบอินจริงๆในการที่แบบว่าเราดีใจเราแบบจริงๆในการที่เราได้มง
ใช่ คือมันตื่นเต้นแล้ว
ใช่
อืม
เราลุ้นอยู่แล้วพอมันเป็นเลขเราพี่ว่าทุกคนน่าจะเหมือนกันอะตรงนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืมอ่ะ
<laughs> แล้วทางด้านพี่แววล่ะคะเป็นยังไง
พี่แววบ้างครับ
ค่ะ
บ้างคะ
ของพี่นะก็เกินความคาดหวังจริงๆนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่า ก็คือเข้ามาประกวดเป็นเวทีแรกนะคะแล้วก็ตอนที่ประกาศอันดับที่3นะคะ
ค่ะ
เออ
ก็เริ่มยืนพักท่าแล้วนะคะเริ่มยืนพักแล้วสบายๆแล้ว
อ่า
เออ
เอ๊ะพอตอนเลขที่12ก็ก้มลงมองตัวเอง
อืม
12นี่เอ๊ะเรานี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อ่า
จำเบอร์ก็ได้
มีนิดนึงเหมือนกันก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็เดินออกไปนะคะก็ถือว่าทำดีที่สุดก็แล้วกันค่ะเพราะว่า
ค่ะ อืม น
อืม
ี่
ค่ะก็เพิ่งมาเป็นเวทีแรกก็จริงแต่ว่าตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะฝึกฝนปฏิบัติตัวหรืออะไรต่ออะไรทั้งหลายนะคะ
นี
อืมก็ถือ่ว่า
ค่ะ
นะคะ
ทั้งสองท่านเนี่ยก็คือ
ค่ะ
คนละ feel เลยนะ
คนละ feel
ใช่
อารมณ์แบบ
คนละ look เลย
ให้ความรู้สึกคนละ feel เลยนะอ่ะอยากทราบว่าหลังจากที่เราเนี่ย
ค่ะ
มีมงกุฎเป็นของตัวเองแล้ว
อืม
บทบาทการเป็นนางงามของเราตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้าง
นี่
พี่นีน่า
พี่ลีน่าก่อนค่ะ
บทบาทของการเป็นนางงาม
อืม
ความรู้สึกเรา ก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าเรารู้สึกว่า ความพยายามที่เราทำมาคนได้เห็นศักยภาพได้เห็นคุณค่าของเราเรารู้สึกว่าเรามีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้นกับวัย50อัพมันครึ่ง
อืม อ
อืม
ร้อยนะคะ
ื
ครับ
ม
แล้วเรามายืนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าชนะใจกรรมการและคนดูโดยที่ไม่ได้ทำให้คนเขารู้สึกว่าได้มาได้ยังไงตรง
อืม
อืม
นี้เป็นความภูมิใจเพราะว่าอย่างน้องๆที่เข้าประกวดทุกคนเขาก็น่ารักค่ะเขามายินดีกับเราแล้วเขาก็บอกว่าพี่มันคือใช่มันคือสมแล้วพี่ก็
อืม ค่ะ อื
อืม
น่าจะได้ไปตรงนี้เรารู้สึกว่าโอ้
ม
ณวันนี้วัย50
ค่ะ
ขอบคุณตัวเองที่เดินมาถึงจุด
อืม
อืม
นี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะพี่แววล่ะครับ
นี่นะคะพี่แววบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะอาจจะเป็นมุมมองหนึ่งนะคะกึ่งวิชาการสักนิดหนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ Mrs. Thailand เนี่ยมีการประกวดมานานแล้วนะคะแล้วก็มาปีนี้เนี่ยนะคะให้ความสำคัญกับ Mrs. Thailand Classic ซึ่งพี่มองว่าเป็นนวัตกรรมสังคม
อ่า
คำว่านวัตกรรมสังคมเนี่ยคือว่า ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งใหม่ ในสังคมเรานะคะแต่เป็นการเปิดโอกาสเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดนะคะว่าสามารถที่จะผู้หญิงนะคะในวัยอย่างเงี้ยนะคะได้มาแสดงศักยภาพนะคะได้มาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วพี่มองว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับสังคมได้รับทราบถึงความสามารถของพวกเรานะคะก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมสังคมหรือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ดีอย่างหนึ่ง
อืม
ค่ะ
นะคะของพี่ค่ะ
นี่อ๋อก็จริงนะ
ใช่ใช่ใช่
นะคะอ่ะ ขอคำถามนี้สักนิดนึงค่ะหลังจากที่ประกวดเสร็จไปแล้วมงลงเราแล้วเนี่ย feedback เป็นไงบ้างคะทั้งคุณรีน่าแล้วก็คุณแววเลยว่าแบบคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบว่าบอกกับเราว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอประกวดแล้วแล้วมงลงพี่เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนมีความสวยแต่พอมงมันลงปุ๊บ
อ่ะ
รู้สึกบ้างไหมมันสวยขึ้นนะ
เออ
ใช่นี่ไง
ออร่ามันจะจับ
เพื่อนเราทุกคนพอโอ้
เออ
ครับ
สวยนะ
สวย
อืม
คือตอนเรายืนเรายังไม่ได้มองเรายังแอบดูโอ้สวยขึ้น
นี่ อ่ะอ่ะ
เราจะได้บ้างไหมอ่ะพอเราได้
อืม
เออค่ะ
กับ เพื่อนรอบข้างนะคะเพื่อนหลายๆคนก็แสดงความยินดีแล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าเราจะมาประกวดนางงาม
ค่ะ อืม นี
อืม
ด้วยลุคเราเป็น่แบบนี้นะคะ
ครับ
เราก็จะอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเออคุณ
ค่ะ
หน้าดูเป็นธรรมชาติบนเวที
อืม
อืม
เรารู้สึกว่าใช่เราเป็นธรรมชาติเราไม่ได้ทรงเป็นนางงาม
อืม
เราเป็นตัวของตัวเราเองอะนะคะเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองใดๆแต่แค่ว่าเรามีการ
อืม อืม
grooming จากทาง
ทางกองประกวดค่ะ
เวที Mrs. Thailand ใช่ไหมฮะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นเราอาจจะแบบดูสวยขึ้นนิดนึง
ค่ะ
อืม
แล้วเพื่อนหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันเป็น passion ให้เขาเขาบอกว่าในเมื่อหน้ายังอยู่ตรงนี้ด้วยวัยขนาดนี้ด้วยหุ่นแบบนี้ทำไม
อืม
เขาถึงเปลี่ยนแปลง
อืม
ในเมื่อตอนเรียนด้วยกันมาก็ยังคล้ายๆกันอยู่แต่ณวันนี้เขาไปไกล
เออ ค่
อ่า
เราก็เลยบอกไม่เป็นไรไปไกลก็กลับมา
ะ
อืม
เออ
ยืนตรงจุดเดียวกัน
อ
อ่า
แล้ว
ื
ถามเคล็ดลับเราได้เทคนิค
ม
ครับ
เราได้เราพร้อมจะบอกต่อค่ะ
นี่
อ่าแล้วพี่แววล่ะครับ
นี่ไง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ของพี่ตอนแรกสุดเลยนะคะก็ครอบครัวดีใจ
อืม
อืม
ลูกๆเนี่ยกรี๊ดพี่มีลูกสองคนเนาะผู้ชาย
อ่า
ค่ะ
กับผู้หญิงนะคะก็เขาก็เหมือนกับไม่ได้คาดหวังอะนะคะเพราะว่า
อืม
คุณแม่ก็มาจากสายวิชาการ
ใช่
อ่
หรืออะไรเงี้ยนะ
อื
า
ใช่ใช่
ค่ะก็เออทำได้นะคะรู้สึกว่า
ม ค่ะ
do my best แหละวันนั้นนะคะ
อ่า
อืม
แล้วก็ส่วนความตื่นเต้นจริงๆวันนั้นเนี่ยพวกเราได้รับการ grooming มาความตื่นเต้นคือเราไม่ตื่นเต้นกันมากแต่ว่า
อืม
เราเหมือนสร้างมิตรภาพซึ่งกันและกันอะนะคะก็หันไปมองซ้ายขวากันแหละนะ
อืม
ว่าเออใครจะได้คือใครได้ก็เราก็ดีใจ
ค่
ครับ
อ่าอ่า
นะคะ
ะ
ใช่ใช่
พอมาเป็นเราได้เราก็ดีใจว่าเพื่อนๆก็ช่วยเราอะนะคะ
อืม
แล้วก็
อืม
พูดถึงว่าในตอนที่อบรมอะค่ะก็ฝึกและฝึกเกี่ยวกับเรื่อง mindset transformation หรืออะไรเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะมองว่ามาเนี่ยไม่ใช่ว่ามาเป็นการประกวดอย่างเดียวนะคะ
อ่า
ค่ะ
มาเป็นการรับความรู้ด้วยมา
ครับ
อ่าใช่ใช่
เป็นการ เสริมทักษะจริงๆเลยจุดนี้พี่
ใช่
อืม
ได้จริงๆเลยนะพี่แต่งหน้าไม่เป็นเลย
ค่ะ
อื
ก็หัดแต่งหน้า
อืม
ม
อะไรเงี้ยนะคะค่ะ
อืม
นะ
ต้องขอบพระคุณกองประกวดจริงๆนะอันนี้
ครับ
ค่ะ
พูดจากใจจริงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
นะครับ
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แววให้สัมภาษณ์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าลูกเป็นคนแบบว่าสนับสนุนนะให้มาประกวด
อ๋อให้คุณแม่มาเข้าประกวด
เป็นผู้สนับสนุนใหญ่
อ่ะลอง ลอง
อ๋
เลย
ดูให้คุณแม่แบบคุณแม่ลองมาเห็นคุณแม่แบบสายวิชาการ
อ เนาะตอนนี้ลูกก็
ค่ะ
สมดังปรารถนาแล้วว่าคุณแม่มีมงกุฎไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะมาเรามาพูดถึงเรื่องราวของ
<laughs> ค่ะ อืม
ช่วงเวลาที่เก็บตัวกันบ้างเห็นเขาบอก
ค่ะ
เออ
ว่าการเก็บตัวของ Mrs. Thailand เนี่ยนอกจากว่าจะมีกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยยังได้พบกับกูรูดังๆระดับประเทศค่อนข้างที่จะเยอะเลย
อืม
ค่ะใช่
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
คือการเก็บตัวตั้งแต่วันแรกอะนะคะ
ใช่ ค่ะ
เอาตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มคลาสก่อน roommate ก่อนค่ะ
อืม
เออ
roommate เราปะหันมาคุณพี่แววคือ roommate ดิฉัน
อ่า
อ๋ อนี่ทั้งสองท่านนอนห้อง
อยู่เขาเป็นรูเมท
roommate นอนห้องเดียวกันซึ่งเรา
เดียวกัน
เออ
เคมีเราตอนแรกเราอาจจะคนละขั้วใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
เพราะคุณพี่แววเป็นสายวิชาการแต่ของพี่ลีน่ามาสายฮาอย่างเดียวอันนี้พูดกันตรงๆนะคะก็จะเป็นคนที่แบบว่าตลกแต่พอมาอยู่ด้วย
อ่า
อืม
กันมันรวมกันได้แล้วเราก็ต้องขอบคุณเขาหลายๆอย่างในหลายๆอย่างในความเป็นพี่ที่เขาสอนเราที่เขาแนะนำเราเราก็รู้สึก
อืม
อืม
ว่าการที่เราได้มาอยู่กับเขาในวันนั้นมันเหมือนบุญสัมพันธ์
ค่ะ อ
อืม
ทำให้เราสัมพันธ์กันแล้วเรารู้สึกว่า
ืม
เรื่องอย่างหลายอย่างในครอบครัวเราก็ค่อนข้างจะ match กัน
อ่า
อันดับแรกเลยโอเค roommate เราดีดีนะคะหลังจาก
ครับ
อืม
นั้นเมื่อมีคำแนะนำแล้วพอเราได้เข้ามาอยู่ในคลาสด้วยกันหลายๆครั้งเราบางทีเราทำไม่ได้พี่แววก็เป็นคนช่วย support เราค่ะไม่ว่าเรื่องการเดินเรื่องการพูดหรืออะไรหลายๆอย่างพี่แววก็จะคอยแนะนำน้องตลอด
อื ม
อืม
แล้วสำหรับโค้ชเนี่ย เอาจริงๆคือแม่เหล็กในการที่ดึงดูดให้เราเข้ามาประกวดในครั้งนี้
อืม
ค่ะ
อืมจริงค่ะ
อันดับแรกถ้าเราไม่ได้มงกุฎอย่างน้อยเราได้เรียน
จริง
อื
อืม
การได้เรียน 4-5 วันเนี่ย
ม
มันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
mindset
อ่า
ซึ่งเรารู้สึกว่าเราย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กเหมือนเรากำลังมาเข้าค่ายแล้วอาจารย์กำลังจะดึงความเป็นเราออกมา
ค่ะ อืม
อื
แล้วอะไรที่เรา
ม
อาจจะรู้สึกว่ามันดีหรือไม่ดีกับชีวิตเราไม่รู้หรอกนะคะแต่พออาจารย์พูดอ๋อสิ่งนี้ที่เรามองข้ามไปนะเราควรจะดึงศักยภาพตรงนี้กลับมาใส่ตัวเรา
ครับ
นะคะ
อืม
อาจารย์ดร.เสรีซึ่ง กลุ่มเราเรื่องการพูด
อืม
ในที่สาธารณะก็ดีหรืออะไรต่างๆก็ดีเราก็รู้สึกว่าคือมีประโยชน์รวมถึงพี่ม้าที่สอนเราเดินแบบจะบอกว่า
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
เดินไม่เป็นเลยค่ะ
อืม
คือไม่ว่าจะเดินท่าไหนก็โดนตลอด
อืม
รู้สึกอยากจะเหาะแล้วกลับห้องไปเลยนะตอน
เอ
แต่พี่แววก็มาช่วยแบบเออคุณ
อืม
คือเราก็ช่วยกันค่ะ
หน้าต้องเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่แววแล้วก็มีน้องหลายๆคนบอกพี่มานี่เพราะว่าเราให้ไปยืนอยู่หน้ากระจกแล้วก็เอ๊ะเราก็เดินได้เนอะแล้ว
อืม
อืม
เออ
ทำไมมันไม่สวยวะเราก็คิดว่าเราน่าจะสวยนะมันก็ไม่สวยอ่ะโอเค
ค่ะ
คิดผิดอันนั้นเราหลงตัวเองไปนิดนึง
อืม
แล้วก็ยังมาเรียนอะไรอีกนะคะพี่แววอาจารย์แล้วก็
พวกเป็น
พี่เจี๊ยบ
ค่ะการแต่งตัว
อื
อ่า
นะคะการแต่ง
ม
อืม
ตัวว่าเราจะแต่งตัวยังไงดีอะไรแบบเนี้ย
อ
เออ
จำได้ไหมคะ
ื
ใช่
ม
การแต่งตัวแต่งตัวแต่งหน้า
ใช่แล้วอะไรครู ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆที่สำคัญวันนั้นมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
ice breaking อย่างหนึ่งอะค่ะ
อ่าไออ่า
ที่เราเล่นเกมกันจำได้ไหม
ใช่ อ่า
ครู
เราเล่น
ใช่ใช่
เอกครูเอก
เกม
อ่าครูเอก
ค่ะ
ในคลาส
ค่ะ
ค่ะ
นั้นใช่
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ใช่บอกก็เป็น ice breaking จริงๆ
ใช่ใช่
เออ
สนุกและย้อนวัย
ย้อนไปเขา
อืม
ใช่ป่ะพี่
บอกว่าให้เราเป็นอายุ18คิดดูสิ
ใช่ใช่
อืม
พี่ต้องย้อนไปตั้งกี่สิบปี
ใช่ใช่
แต่
คิดดูสิ
ใช่
วันนั้นต้องบอกว่าฝนมีโอกาสได้ไปร่วมสนุกด้วยและ enjoy มากก็คือทุกคนอายุ
ใช่ค่ะ
18 เหมือนกันหมดเลยค่ะวันนั้น
อืมกลับไปเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง
สนุกจริงกลับไปเป็นสาว
ค่ะ
enjoy กิจกรรมอ่ะด้านพี่แววล่ะคะ
ใช่
ค่ะของพี่นะคะก็ตอนที่ทราบว่าเป็นคุณรีน่า
ค่ะ
เป็น
เรามาเป็น
เป็น
รูเบท
roommate กันเนอะก็ข
รูมเมท
อืม
ำๆนะแต่เชื่อไหมว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นระเบียบมากเลยนะพี่
อุ้ย
อืม
แวว8 โมงจะครึ่งนี่8 โมงเท่านี้แล้วนะด้วยความที่เคยอยู่สายการบินกันมานะคะ
อืม
อ่า
ค่ะ
คือเรื่องเวลาเนี่ยจะเป๊ะเหมือนกัน
อ
จะมีเวลาเป๊ะว่าพี่ต้อง
ื ม
เวลาเท่านี้ลงเวลาเท่านี้ลงช้าไปนะไม่ได้พี่
ใช่ อ่า ไม่
เอ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ได้
อืม
จะคอยกำกับเวลานะคะ
อ
ต้องคอย
พี่เลยต้องเดินตามต๊อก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 ไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
แล้วก็แต่ว่ามิตรภาพจริงๆเนี่ยคือเรากลายเป็นคอยดูกันหรืออะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ชุดนี้เข้ากันไหมชุดนี้หรืออะไรเงี้ยค่ะคือ
อ่า ใช่ใช่
อืม
เหมือนกับว่าเราไม่ใช่ว่าจะมาประกวดหรืออะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามา
ค่ะ
เหมือนใช่เหม
แข่งกัน เรามาช่วยกันื
อนมาช่วยกัน
ใช่ใช่
ครับ
เรามาเข้าอบรมแล้วก็
อืม
ใช่
เหมือน grooming ดีๆนี่เองนะคะ
ใช่ใช่
อืม
ปรับตัวเราน่ะให้เราดู มีสง่าหรือว่าให้เราดู
ค่ะ
มีบุคลิกที่ดีขึ้นนะคะ
อ่า
ครับ
พี่มองตรงนั้น
อืม
อ่า
นะคะค่ะซึ่งก็ได้ค่ะ
อ่ะเนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะ
อืมช่วยได้
ได้มาเยอะทีเดียวค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
นอกจากเวทีการประกวดแล้วเราได้เห็นในเรื่องราวของมิตรภาพด้วยเนาะ
อืม มิตรภาพด้วยนะคะได้ความรู้ได้มีการปรับศักยภาพของเราจากที่มีอยู่
เออนะครับ
อ่า
แล้วเราจะได้ปรับว่าอุ้ยการเป็นนางงามเราได้ปรับเท่านี้
อืม
อ่า
จริงๆทักษะพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่นางงามแต่ว่าถ้าผู้หญิงทั่วไปอยากจะมีบุคลิกมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นก็สามารถช่วยได้ด้วยเหมือน
อ่า
พอปรับแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ว่า
กัน เออ
เราขาดตรงไหนไปเราสามารถเพิ่มตรงไหน
เนาะ
ใช่
ขึ้นมาได้นะ
ใช
ใช่
่
ครับ
ใช่
นะคะอ่ะทีนี้ไปวัน final เลยพอเราได้เรียนมาหมดแล้วค่ะเหมือนการเดินพี่ลีน่าบอกว่าเรื่องการเดินพี่แววบอกว่าอ่ะปรับได้เรื่องบุคลิกอะไรอย่างนี้นะคะจะมีรอบที่เป็นรอบเปิดตัวชุดผ้าไทยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสวยมากนะฝนเป็นหนึ่งในที่แบบว่าไปนั่งดูข้างเวทีคุณผู้ชมค่ะสวยทุกชุดเลยจริงๆทั้งพี่แววพี่รีน่าเองด้วยก็ตามเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าความรู้สึกที่เราใส่ชุดผ้าไทยวันนั้นเป็นไงบ้างคะ
พี่แววก่อนปะ พี่แวว
ไม่เป็นไร
เชิญพี่แววก่อนเลยค่ะเอา
อ่ะพี่แววก่อน
พี่แวว
อืม
นะคะ
ค่ะ
พี่แววชุดสวย
ก็ของพี่นะจะบอกว่า ชุดเนี่ยเหมือนเลือกเราเพราะว่าพวก
อืม
ชุดเลือกคน
เราเนี่ย จะได้เห็นชุดวันนั้นจริงๆนะคะ
อ๋
ค่ะ
ค่ะเห็นแท้ๆเลยวันนั้นณตอนนั้นเลย
อ
อืม
และเราจะไม่ทราบเลยว่าการแต่งหน้าเราจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
พี่ได้ชุดสีออกชมพูม่วงๆก็เหมือนสี
ใช่ ใช่ใช่
อืม
การบินไทยนะแอบชอบนิดนึงนะคะ
เออเออเออใช่ใช่
แล้ว
โอ
เออส้
ก็ค่ะ
สวยมาก
วย
แล้วก็การเดินการอะไรเนี่ยตรงบริเวณที่เป็นผ้านะคะเขามัดเฉยๆกันเอง
ค่ะ
อ่า
แหละนะคะแล้วก็ไม่หลุดนะคะอันเนี้ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์
อื ม
สวย
จริงๆเป็นเสน่ห์ของผ้าไทยเรานะคะและการเดินการอะไรก็มั่นใจคือ
ค่ะ
ครับ
อืม
พี่รู้สึกมั่นใจซึ่งจะเรียกว่าชุดนี้เป็นชุดไทยชุดแรกเลยที่พี่ชอบนะคะชอบมากเลยค่ะ
อื ม
สวย
สวยม
ค่ะ
อืม
สวยมาก
ากนะ
นะคะ
สวยมาก
แล้วเราพอแบบมันเป็นการมูลาชผ้าหนึ่งผืน
จริงจริงอันนี้จริง
ที่แบบว่าปรับเข้าแบบกับรูปร่างเลยของแต่ละคน
ค่ะ
นะคะอ่ะพี่แวว
อ่ะ
ทางด้านล่างเนี่ยผูกจริงๆนะคะ
สวยงาม
ครับ
ค่ะ
ค่ะไม่มีหลอกแล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาก็
อืม
ค่อยๆเย็บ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 นะคะแล้วก็ออกมาเป็นเหมือน
อื ม
อื
ดอกไม้นะคะเป็นอย่าง
โอ้สวย
ม
นั้นเหมือนแบบนั้นค่ะ
อ่ะ ส่วนพี่ลีน่าล่ะครับชุดของเราเป็นยังไงบ้าง
สวยงาม ค่ะ
ของพี่ลีน่านี่จะบอกว่าตอนแรกที่ไปหายังไม่ได้เจอเป็น่เซตเหมือนคน
นี
โอ
อื่นพี่ก็ยังงง้ว่าเอ๊ะแล้วจะยังไง
สวยอะ
พอเขาหยิบมาเป็นผืนๆ
ครับ
ค่ะ
อารมณ์แรกแล้วจะใส่ยังไงอ่ะมันไม่เป็นทรงมันเป็นผ้าที่แบบสะบัดออกมา
เออ เออเออ เออ
เครียดเลยนะ <laughs> ตอนนั้นเครียดเลย
โหก็ความสามารถอะเครียดนะ คือแบบพี่แววหนูไม่มีชุดใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่
พี่นั่งโต๊ะข้างๆนี่พี่เครียดเลย
เออ
ว่าพอเขาใส่มาเขาจับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็อ่ะได้ข้างในเสร็จปุ๊บกับกระโปรงตัวหนึ่งเรียบๆเลยนะฮะแล้วก็เดินออกมาแล้วก็นึกว่าเกาะอกแล้วจบสักพักเขาก็ไปหาผ้าไหมเป็น
ค่ะ
อืม
ผ้าไหมแพรวา
เป็นผ้าไหมแพรวาใช่
ใช
โอ
ค่ะ
่
ผ้าไหมแพร้วา
เป็นผืนมาเลยค่ะแล้วเอ๊ะแล้วเขาจะเอาผ้าไหมผืนนี้มาทำอะไรกับเราเนาะ
อืม
อ่า
เขาก็จับผ้าแล้วเขาก็จับเย็บจับเข็มกลัดแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งเราก็ Amazing นะคะเราก็รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
อืม
มันเข้ากับบุคลิก้เราเหมือน
โอ
ด้านหน้าด้านหลัง
กันนะคะ
คือ
สวย
ชุดที่เราเห็นเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ย
พาดมาเลย ค่ะ
คือต้องบอกตรงๆว่าเข้ากับบุคลิกของทั้งสองท่านเลยนะ
ใช่
โดยไม่ได้นัดแนะนะคะ
ใช่
เออ
เออ
ค่ะเหมือนกับชุดเขาเลือกเราจริงๆ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
พี่พูดคำนี้จริงๆเลยค่ะ
อ๋อเหมือนถอดมาจาก character ของความเป็นตัวตนของเราอ่ะ
อื ม อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่
ชุด
ใช
ค่ะ
่
นะครับ
ด้านหลังเวทีฉันแอบเห็นว่าแบบว่านางงามแต่ละคนแบบยืนต่อแถวแล้วก็อ่ะเขาก็ เห็นแล้วก็จับมาเลยจับผ้ามาแล้วก็
ใช่ใช่อ่ะ
ให้เลยเรียบร้อย
แต่ที่มัน Amazing มากก็คือว่าใช้ผ้าแค่เป็นผืนๆ
ค่ะ
ใช่
แล้ว
ผืน
ค่ะ
ก็
ใช่
เดียว
ค่ะ
มาตกแต่งให้เป็น
อืม
ใช่
ชุด
ใช่
ใช่
อืมนะแล้ว
เก่งมากๆสวยมาก
ผ้าไหมแพรวาที่พี่ลีน่าได้เนี่ยแหละค่ะก็เป็นวิธีการใส่ที่แบบว่าถูกต้องคือเป็นการโชว์ลายผ้า
อ๋
อื
เพราะว่าลายของแพรวาเนี่ยเขาจะ
ม
อค่ะ
แบบว่าเอามาพาดแล้วก็แบบส่วนมากจะถือโชว์อะไรแบบนี้
อืม
อ่าฮะ
นะคะก็เลยอู้เหมาะแล้วก็สีแดงกับสีเหลืองแบบ match กันเลยอ่ะมันแบบ
ใช่ โดดมันเด่นนะคะใช่
มัน ใช่ใช่มันเด็ดมากนะคะ
นะอ่ะ มาในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์กันบ้าง
อ่ะ เออ
เป็นยังไงบ้างตอนที่เราต้องพูดเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเราเองเนี่ย
ค่ะ
บนเวทีการประกวดความรู้สึกความตื่นเต้นแล้วเราได้เตรียมคำพูดอะไรมาก่อนไหมครับ
อืม
สำหรับพี่เออ คือคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ตอนที่ได้หัวข้อมาเนี่ย พี่ลีน่ารู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องเยอะตั้งแยะนะสำหรับคนไทยที่มันมีซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบสามารถจะดึงดูดแล้วก็เป็นเอกลักษณ์สำหรับคนไทยแต่พอพี่มานั่งคิดเยอะๆแล้วมันตีกันยุ่งในหัวไปหมดเลยจนวันหนึ่งพี่รู้สึกว่าอะถ้าอย่างนั้นพี่ลองเปิดโทรศัพท์ด้วยความที่พี่เป็นคนอ่านหนังสือแล้วเวลาอะไรดีๆพี่ชอบจดลงในโน้ตนะคะ
อ่า
อืม
แล้วพี่ก็ไปเปิดเจอซอฟต์พาวเวอร์ที่วันนั้นที่พี่พูด speech บนเวที
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
มันเป็น คล้ายๆตอนที่นั้นเขามีคำขวัญกรุงเทพใช่ไหมคะ
อ่า
พี่รู้สึกว่าคำขวัญเขาก็ดีแต่น้อยไปหน่อยในความรู้สึกเราเราอยากจะใส่อะไรลงไปในซอฟต์พาวเวอร์ในคำขวัญที่มากกว่านี้เราก็เลยแต่งแล้วเก็บไว้ในโน้ตตั้งนานแล้วนะคะ
อืม อ
ครับ
แล้วพอทางกองบอกมาเราลองไปหาเอ้ยมันก็ใช่นี่ไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นวัดวาอารามหลายๆอย่างเราผ่านมาหมดแล้วแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่ที่เรายังไม่รู้จักคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เราผ่านมา
ืม ค่ะ
อืม
หมดแล้วแต่ณวันนี้มันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ข้างๆบ้านเราเองเราเลยรู้สึกว่าเราภูมิใจที่อยากจะนำเสนอไอ้บทความนั้นที่เราได้เขียนขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจกับซอฟต์พาวเวอร์
อืม
speech เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของเราในวันนั้นนะคะ
อื
อืมนะ
มแล้วพี่แววล่ะครับ
ของพี่นะคะคำว่า soft power เนี่ยก็หาเหมือนกันนะก็จะทำโน้ตค่ะว่าเราสนใจ soft power อะไรเพราะว่า soft power จริงๆประกอบด้วยหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
พอเห็นว่าเราได้เดินผ้าไทยปุ๊บนะคะก็เลยพูดบอกว่า soft power เนี่ยจริงๆนะเป็นพลังอำนาจ
อืม
แต่ว่ามันมีความละมุนละไมนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหารทางด้าน ผ้าหรือแม้แต่ทางด้านกีฬานะคะเหล่านี้ค่ะ พี่มองต่อไปว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมาส่งเสริมสถาบันครอบครัวเรานะคะสถาบันครอบครัวพอสถาบันครอบครัวเข้มแข็งปุ๊บ สังคมก็น่าอยู่แล้วนะคะพอสังคมน่าอยู่เราเริ่มจากเล็กๆเนี่ยค่ะประเทศชาติเราตอนนี้พี่ก็เลยมองว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะส่งเสริมให้กับประเทศไทยเราเนี่ยค่ะให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
อืม
อื
ครับ
นะคะค่ะ
มนะ
อืม
พี่มอง
แต่ละคนเห็นไหม
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะคุณนะคะ
ไม่ธรรมดานะ
มองขาด
พี่มองไปในเชิงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
อ่า
อ่า
ค่ะเพราะว่าเรียนมาทางนั้นนะ
ค่ะ
อ่
คะ
เออนะ
า
มหภาคค่ะระดับมหภาค
<laughs> มหาภาคไปหน่อย
อันนี้จุลภาคค่ะ
จะละ
เหมาะแล้วเหมาะแล้ว
ไม่ แต่พี่ลีน่าเขาเป็นแบบเป็นกลอนเลยฉันชอบมากเลยเป็นคำกล่อนที่คล้องจองแล้วก็แบบอุ้ยจำได้ไงยาวมาก
ใช
ยาว
หนูนั่งฟังโอ้โห
เรา ยาว
ก็เลยอ่ะต้องให้เขาใส่นี้เลย
แต่มันก็บอกหมด
อ่ะบอกหมด
บอกหมดครบหมดข้างบ้านพี่เอ่งนะคะซอฟต์พาวเวอร์นั้น
ใช
เออนะครับ
<laughs> นะคะ speech ผ่านไปนะคะทีนี้ค่ะจะมีช่วงเวลาปราบเซียนค่ะผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะจะได้แบบว่าเดินขึ้นไปบนแบบว่าคือเป็น
อืม
stage อีกชั้นหนึ่ง
Straight ใช่โอ้โห
ต้องก้าวขึ้นไปเพื่อโชว์นะคะหมุนตัวหนึ่งรอบชุดราตรี
ขาเขอมีสั่นบ้างไหมคะทั้งสองท่าน
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างค่ะ
คือ มันเกินคำว่าสั่นไปเยอะเลยค่ะ
เออ
มันเป็นเรียกว่าเกร็งแล้วก็ค่อยๆเดิน
ค่ะ
คิดในใจไม่สวยไม่เป็นไรแต่อย่าล้มออกมาให้ชาวบ้านเห็น
เออ
เออ
เพราะว่าตอนซ้อมเนี่ย
ต้องอย่าล้มค่ะ
ค่ะ
พี่เขาเรียกถลาไป2-3รอบแล้วน้อง
อืม
เออ
ที่ร่วมกันซ้อมก็บอกพี่ลีน่าต้องระวังแล้วนะ
อืม
คราวนี้พอเจอ
อืม
stage เข้าไปพี่ทำใจอยู่นานนะยืนมองตั้งนานว่าพี่จะเดินยังไงเดินให้มันไม่ล้มแล้วพี่ก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นแบบนิ่งๆไม่ต้องสวยมากเราอย่าสะบัดมากเพราะว่าถ้าเราร่วงลงไป
เออ
staff ต้องมาเก็บกระดูกนะคะคือแบบมันคงหมดอ่ะพี่กลัวมากเลยแต่ก็โอเคเราก็รู้สึกว่าไปยืนนั้นก็ขอสวยสัก 2 วินาที
เอ็นดู ค่ะ เออ อ่
เอ
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
า
อ
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่แววล่ะครับ
พี่แววนะคะ
ของทางพี่นะคะก็เล็งไว้ก่อนหนึ่งสองอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ค่อยๆก้าวหนึ่งสองแล้วก็
อืม
พยายามนับในใจอะค่ะคือ
ให้จังหวะ
ค่ะพยายาม นิ่งๆนะคะกลัวที่สุดเลยคือตกลงไปเช่นกัน
ใช
อื
นะคะเพราะมัน
่ใช่
ม
สูง
มันสูงมาก
คือตอนที่เราซ้อมเนี่ยเขาบอกว่า step มันสั้นนิดนึงพอไปเห็นของจริงวันนั้นทุกคนมองหน้ากันเลยเอายังไงดีนะคะ
สั่นเกิน ใช่
ก็แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเหมือนกับ ผ่านความกล้าไปนะ
อื
อืม
ว่าเราขึ้นมา
ใช่
ม
ยืนตรงนั้นได้ด้วยรองเท้าส้นสูงนะ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็พยายามเป็นตัวของเราเองที่สุดจำได้เลยว่าพี่ๆเขาสอนมาว่าตรงนั้นนะคะโชว์
ค่ะ
strength เหมือนมันโชว์ความเป็นเราให้มากที่สุดนะคะ
อ
อืม
พี่ก็รู้สึกืว่าตรงนั้นพยายามทำให้ดีที่สุดก็ไม่ได้
ม
ตกอะไรลงมา
ครับ
อ๋อนะคะ
ค่ะ safe แล้วค่ะ
อ่า
เซฟ
ค่ะ
นะครับ
ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ
สุดท้ายนี้นะครับทั้งสองท่านเนี่ย
ค่ะ
ได้อะไรจากเวทีการประกวด Mrs.
อืม
Thailand บ้าง
นี่
อ่า
โอ้สำหรับพี่นะคะ ได้มากมากเกิน เรียกว่าอะไรมากมากจนไม่รู้จะพูดยังไงอันดับแรกเลยคือเพื่อนที่ดีสังคมที่ดีเหมือนที่พี่พูดบนเวทีครั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
และศักยภาพที่ว่าเราถูกโค้ชกระตุ้นออกมาให้เราได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรารวมถึงเอาพี่พูดจริงๆเรามาตรงนี้ความพยายามของเรามงกุฎคือโบนัสค่ะ
อืม อืม
มงกุฎคือโบนัสที่ให้กับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าความพยายามของเราเนี่ยมันมีค่าสมใจเราวันนี้รวมกับมิตรภาพที่ดีแล้วก็เพื่อนแล้วก็พี่หลายๆคนที่แบบ มันประทับใจแล้วก็คิดว่าเราก็คงจะมีเขาเรียกว่าอะไรคะ relation อย่างนี้กันตลอดไปไม่ได้หายไปไหนอะค่ะ
ครับ
นี
อืม
ค่ะ
่นะคะ
พี่แวว
พี่
ก็
ครับ
แววค่ะ
ของพี่นะก็ ทางด้านความสามารถดีกว่านะคะ คือเลยมองว่าผู้หญิงเราวัยนี้อีกแล้วนะคะเราทำได้หลายอย่างนะคะในลุควิชาการในลุคเป็น พนักงานสายการบินนะคะหรือว่าในลุคนางงามเราทำได้นะคะถ้าเผื่อว่าเราได้รับโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองนะคะพี่มักจะเน้นคำนี้เสมอเลยว่าพัฒนาตัวเองพัฒนาทักษะพัฒนา your mind your body นะคะเสมอเลยแล้วก็สิ่งที่ประทับใจเนี่ยเกินกว่าที่จะพูดจริงๆมันเหมือนเขาเรียกว่า speechless อะไรเงี้ยนะคะเราได้ทั้ง สำหรับตัวเราเองนะคะเราได้ทั้งมิตรภาพที่ดีแล้วก็เราได้รู้จัก ท่านที่มาดูหรือว่าท่านที่มาให้การดูแลพวกเราอะนะคะ
อืม ค่ะ อืม
หรือว่าทางด้านการอบรมทั้งหลายทุกอย่างเลยนะคะเกินกว่า
อืม
ความคาดหวัง
คือใช่ใช่ใช่
นะ
อื
ใช่ใช่
จริงๆสำหรับพี่นะคะ
ม
ใช่
เกินกว่าที่คิดเลยต้องขอบพระคุณจริงๆนะคะอันนี้ขอบคุณจากใจเลยค่ะ
นะครับ
นี่เลย
บอกได้คำเดียวเลยคุณผู้ชมนะครับนอกเหนือจากความสวยความสามารถแล้วนะครับเวที
ค่ะ อืม
Mrs. Thailand เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเวทีเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงเนี่ยได้โชว์ศักยภาพของตัวเองนะครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณรีน่านะครับวัชรินทร์นะครับอนันตพงศ์ Mrs. Thailand ประจำปี 2023 รุ่นคลาสสิกนะครับแล้วก็คุณแวว ดร.นลินี ณ นครรักธรรมนะครับ Second Runner Up นะครับ Mrs. Thailand รุ่นคลาสสิกนะครับประจำปี 2023 ต้องบอกว่าทั้งสองคนสวยทรงพลังมากๆนะครับอย่าง
จริงค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แฮชแท็กของเรา มีมงแล้วทรงพลัง
ค่ะ
ถูกต้องนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมพูดคุยด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณ
ะ
ับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง4คนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ